สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวง คลิปนี้นะคะจะเป็นของผู้ที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นภาพรวมของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ หรือว่าเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มสับไพ่นะคะ เพื่อที่จะได้เลือกไพ่กันเลยนะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับชาวราศีตุลผ่านไพ่ด้วยนะคะ และยุลาเองก็ขอเป็นตัวแทนของชาวราศีตุลนะคะ ในการเลือกไพ่นะ มาดูใบแรกนะคะ เด็กถือดาบนะ10เหรียญนะคะ พลังงานของความร่ำรวยมาแล้วนะคะ7ดาบ4ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งความโชคดีนะ เด็กถือเหรียญนะคะ6ถ้วยนะคะ8เหรียญ และใบที่9นะตำแหน่งที่9นะคะ อัศวินถือถ้วยนะ และใบสุดท้ายของคุณนะ6ไม้เท้านะคะ พลังงานของความสำเร็จมาแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ สถานการณ์โดยภาพรวมของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะมีความโชคดีเกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ ความโชคดีนั้นมันเกิดจากตัวคุณเองได้เป็นผู้รังสรรค์ได้เป็นผู้ตัดสินใจที่จะ ทำให้ตัวคุณ โชคดีนั่นเองนะ เรียกว่ามันเป็นความโชคดีที่คุณตั้งใจที่จะให้มันเกิดกับคุณนะคะ หลายท่านในช่วงระยะเวลานี้นะ มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมรดกอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าหลักทรัพย์ใหญ่ๆก็เป็นไปได้ หรือบางท่านนะคะอาจจะมีการ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าซื้อสินทรัพย์เก็บไว้เป็น มรดกก็ได้นะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ ในส่วนของการงานชาวราศีตุลนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความโชคดีอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ แล้วความโชคดีที่เกิดขึ้นนะ มันเป็นความโชคดีที่เรียกว่าเข้ามาหลากหลายช่องทางมากๆนะคะ เข้ามาหลากหลายอย่างหลายโปรเจกต์หลายงานที่เข้ามาให้คุณเลือกนะคะ และคุณเองนะ ก็มีความรู้สึกว่ายังเลือกไม่ถูกนะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะทำงานเกี่ยวกับองค์กรนะ ก็อาจจะมีการประชุมปรึกษาหารือกันในเรื่องของโปรเจกต์การทำงานว่าจะเลือกโปรเจกต์ไหนดีนะ แต่สุดท้ายคุณก็ได้ตัดสินใจเลือกนะคะ เลือกแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกเป็นอย่างไรประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่ เข้ามานะคะ ในตำแหน่งที่บอกว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจทำจะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองนะ เรียกว่ามีกำไรที่ท่วมท้นพอสมควรนะ และนอกจากนั้นนะคะ นอกจากในช่วงเวลานี้งานที่ล้นพ้นตัวของคุณแล้วเนี่ย คุณยังมีความคิดที่อยากจะปลีกเวลาหรือว่าอยากจะหาเวลาไปทำอีกงานไปทำอีกกิจการนะ ถ้าหากว่าคุณอยู่ในองค์กรหรือว่าหน่วยงานคุณอาจจะ เอาเวลาที่ไม่ใช่เวลาทำงานประจำของคุณนะ ไปหารายได้เสริมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านใดทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ คุณก็อาจจะอยากทำธุรกิจเพิ่มนะคะ ด้วยความที่คุณเองนะอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าคุณอาจจะอยากเริ่มเก็บเงินมากขึ้นนั่นเอง ในช่วงเวลานี้ชาวราศีตุลคุณจึงมีความขยันเป็นพิเศษนะ นอกจากขยันแล้วตัวคุณยังมีการพัฒนาฝีมือ พัฒนาทักษะในเรื่องของการทำงานของตัวคุณ ให้มันมีความ advance ให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นนั่นเองนะ นอกจากนั้นนะคะ หลายท่านนะ อาจจะมีการ ได้ประสบพบเจอกับคนเก่าๆนะคะ คนรักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการกลับไปทำงานเก่า หรือว่าโปรเจกต์เก่าที่คุณได้เคยคิดเคยวางแผนไว้ หรือแม้กระทั่งงานเก่าที่คุณได้เคยทำ แต่ว่าอาจจะมีการวางมือนะ แล้วกลับมาทำงานเก่าก็เป็นไปได้ แล้วงานเก่าที่คุณเคยทำเนี่ย มันก็เคยเป็นงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจึงอยากจะเอากลับมาทำใหม่นั่นเองนะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ในช่วงระยะเวลาของเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แต่เป็นการประสบความสำเร็จที่ ไม่ได้ว่าปุบปับฉับพลันนะคะ แต่เป็นการประสบความสำเร็จที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสะสมผลงาน ค่อยๆสะสมทักษะหรือว่าความสามารถนะ ก็จะค่อยๆ เดินทางบนเส้นทางของคำว่าประสบความสำเร็จนั่นเองนะ และในสิ่งที่คุณคิด คุณจะค่อยๆ เขาเรียกว่าบนเส้นทางของความสำเร็จนี้นะคะ คุณจะค่อยๆทำ คุณจะไม่ได้รีบร้อน นะคะ เหมือนคุณจะมีความใจเย็นขึ้นแหละนะ ขึ้นไพ่เด็กถือดาบในตำแหน่งตัวตนของคุณ ไม่ได้บอกว่าคุณใจร้อนนะคะ หมายถึงตัวคุณได้ตัดสินใจแล้วนะ การตัดสินใจในครั้งนี้อาจจะเป็นการ ตัดสินใจที่เรียกว่า จะเรียกว่ารวดเร็วก็ได้ เพราะความเป็นเด็กนะคะ อาจจะตัดสินใจโดยการที่อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะก็ได้นะ แต่ในการตัดสินใจลงมือทำในระหว่างทางเนี่ย คุณจะมีความใจเย็นแล้วก็เยือกเย็นมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะเหมือนกับตัวคุณเนี่ยมีประสบการณ์แล้วในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นคุณจึงเรียกว่าใคร่ครวญแล้วก็คิดให้เยอะมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำงาน พยายามที่จะอุดรอยรั่วอะไรต่างๆนะ เพื่อที่จะให้แผนการของคุณหรือว่าแผนงานโปรเจกต์ของคุณนั้นไม่ล้มเหลว แต่จะต้องประสบความสำเร็จนะ และไพ่ใบสุดท้ายบ่งบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป และการประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ จะเป็นที่ยอมรับ จะเป็นที่ชื่นชมของบุคคลโดยทั่วไปนะ เป็นการประกาศความสามารถ ประกาศศักยภาพในตัวคุณให้คนทั่วไปเขาได้เห็นว่าคุณนั้นเก่งมากแค่ไหนนะคะ เรียกว่าความสามารถของชาวราศีตุลเนี่ยยืนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้นะ ในส่วนของการเงินนะ คุณอาจจะมีการเสียเงินไปกับในเรื่องของการลงทุนนะ ในเมื่อคุณมีโปรเจกต์มีงานที่อยากจะทำแล้วเนี่ย อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ หรืออาจจะมีการนำเงินไปใช้จ่ายกับคนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้อรถยนต์ หรือว่าหลักทรัพย์ใหญ่ๆ เก็บไว้เพื่อเป็นมรดกให้กับตัวคุณนั่นเองนะ ในบางท่านอาจจะเสียเงินไปในเรื่องของมรดกนะคะ หลายท่านอาจจะถามว่าแล้วได้มรดกแล้วจะเสียเงินยังไงนะคะ ตามหลักการแล้วนะ การรับโอนบ้านโอนที่ดินก็ต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมในเรื่องของมรดก แต่เป็นการเสียเงินเพื่อให้ได้มานั่นเองนะคะ ก็นับว่าเป็นการจ่ายที่ดีนะ และนอกจากนั้นนะคะ นอกจากคุณจะเสียเงินไปจากเรื่องที่กล่าวมาแล้วนะ อาจจะเสียเงินไปกับในเรื่องของการเดินทางก็ได้ หลายท่านมีโครงการหรือมีความคิดที่อยากจะไปต่างชาติต่างภาษา อาจจะเป็นการเดินทางไปศึกษาดูงานก็ได้ ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังรอคอยอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะคะ หรือแม้กระทั่งท่านใดที่อยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ อยากจะไปทำธุรกิจต่างประเทศ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานและการเรียนและการเงินเลยทีเดียวนะ ทีนี้ในส่วนของความรักนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังโสดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ตัวคุณเองยังไม่อยากจะลงหลักปักฐานกับใครนะ ถึงแม้ว่า จะมีคนในครอบครัว หรือว่าจะมีคนมาขายขนมจีบนะ แต่ตัวคุณก็ยังไม่ได้ที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก แต่คุณจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ บางท่านที่โสดอาจจะมีความคิด มีความรู้สึกนึกคิดถึงคนรักเก่าก็เป็นไปได้นะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ เป็นไปตามหลักธรรมชาตินะคะ อาจจะไม่มีการย้อนคืน อาจจะไม่มีการได้ยูเทิร์นกลับมานะ แต่ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามธรรมชาติของมันนะ และนอกจากนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่ สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ยังไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าสถานะที่ชัดเจนต่อกันได้ ทุกอย่างยังคงจะต้องเป็นไปแบบนี้นะคะ ยังคงไม่สามารถที่จะให้สถานะที่ชัดเจนระหว่างกันได้นะ เหมือนคุณทั้งคู่ก็ยังอยากจะ ใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากไปกว่านี้นั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะ ช่วงนี้ความรักแฮปปี้มากๆ อาจจะมีโครงการในเรื่องของการเดินทางไปฮันนีมูนต่างประเทศด้วยกัน หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ซื้อบ้านนะคะ หรือว่าซื้อรถซื้อหลักทรัพย์ใหญ่ๆ ซื้อที่ดินเป็นไปได้นะคะ เรียกว่าคนมีคู่นั้นแฮปปี้มากๆนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่พระพิฆเนศนะคะ ว่าอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะ ไพ่พระพิฆเนศ3ใบนะคะ Courage นะคะ Sustenance นะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ Surrender นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไพ่พระพิฆเนศมาสื่อสารกับคุณบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณทำหรือว่าในชีวิตทั่วไปของคุณเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจึงจำเป็นที่จะต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่ง ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคที่ หลากหลายที่ประดังประเดเข้ามานะคะ ที่บอกว่าประดังประเดเพราะว่าไพ่พระพิฆเนศท่านถือศาสตราวุธเรียกว่าครบมือเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเยอะนะ แต่คุณก็มีสติปัญญาที่เป็นอาวุธของคุณเนี่ยสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมีกำลังใจที่แข็งแกร่งนะคะ และนอกจากนั้นนะ บางเรื่องบางอย่างบางอุปสรรคปัญหา การฟาดฟันหรือว่าการเข้าไปปะทะเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่ดีนัก อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ บางครั้งการปล่อยวาง การมองผ่าน ก็จะทำให้ปัญหาบางอย่าง มันผ่านพ้นไปได้โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลยก็มีนะคะ เรียกว่าใช้สติปัญญาที่คุณมีนี่แหละนะ เป็นอาวุธชั้นเลิศให้กับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าปัญหาใดจะเข้ามาก็แล้วแต่นะ ขอแค่คุณมีสติปัญญาแล้วก็รู้เท่าทันนะ ก็จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคที่เรียกว่ายากผ่านไปได้ในช่วงระยะเวลานี้ และนอกจากนั้นนะคะ ด้วยความที่คุณอยากจะ make money นะ อยากจะหาเงิน อยากจะทำงาน ด้วยความที่อยากจะสร้างฐานะนะ สิ่งหนึ่งที่อย่าลืมนั่นก็คือการใส่ใจ สุขภาพของตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณ เทวดาอารักษ์หรือว่าพระเจ้านะคะ ที่ท่านได้ช่วยเอาใจ ได้ช่วยดลจิตดลใจเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณ หรือแม้กระทั่งการช่วยดลบันดาลขจัดปัดเป่าในเรื่องอุปสรรคปัญหาให้คุณมีสติปัญญาในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ก็คือขอฝากงานนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของหลายๆท่าน ที่กำลังดูคลิปนี้นะคะ ขอพื้นที่นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะ อยากจะให้ยุลารีวิวสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวง การรีวิวสินค้า การเช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ไลน์หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่หน้าคลิปได้เลย และก่อนที่จะ จบคลิปนะคะ ก็ฝากขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ รวมไปถึงการกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยุลาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ